สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วจ้ากับแม่บ้านพากิน มามื้อนี้กินแกงเปื้อเฮ็ดจ้ะ หิวข้าวเนาะ กินแกง เปื้อเฮ็ดหลายอย่าง เจ๊อย่างรวมมิตรเลย อันนี้ตำปลาแดก ยอดกระถินกับมะกระถินอ่อน กินเลยจ้ะ แกงฮ้อนๆ มีเห็ด ใส่ลูกชิ้นปลานำ เห็ดอันนี้ เห็ดหยังวะ เห็ดขอนบ้านเฮาเห็ด เห็ดขาว ใส่ผักอีตู่ นัวนัวน้ำมา มันหอมเห็ด อันนี้จักกระเจ้าฮ้องเห็ดหยังวะเนี่ยเห็ดขาใหญ่ๆ มันหอม หอมแล้วก็หวาน มาจากพี่น้องกินข้าวน้ำกันข้าวแรง <laughs> บ่ได้เอ็ดปลาใส่เอาลูกชิ้นปลาใส่แทน แซ่บคือกัน แกงให้ไปตู่ อันนี้บวบ บวบเหลี่ยม ใส่มะอื้อนำ ได้ผักหวานบ้างใส่น้ำ มากินน้ำแม่น้ำ เห็ด เห็ดขาวเนาะที่เขาเจ้าอันพ่อซื้อเอา ขาไม่อยากเหนียว อืมแซ่บตา ก็คือใส่ผักขาบ่มือ ลูกชิ้นปลา น้ำ คือมันฝนที่ตกหบ่ตกจักมื้อ ตกกับพอแต่ดินลายนั่นล่ะ จำไปจำมาคือ โตะล้มแทง ก็ถึงอ่อน บวบหวานหวาน มันอือกับมันมัน ขามันอยากเหนียว แต่เฮ็ดอันนี้แซ่บ มันยำกรุบกรุบ ไม่ได้ซื้อแต่เฮ็ดกระตันมา สุดยากแกงเฮ็ด โอ้มีแต่เฮ็ดอย่างเดียวได้บัดนี้ ลูกชิ้นปลาก็ยาก เลยใส่เบิดเลยใส่น้ำกันเบิดเลยอย่างกันนะ แกงมั่วก็แซ่บเหมือนกัน ขอให้แกงแซ่บเนาะ ตักมานี่หลายเด้อน้อง อิ่ม คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ